ครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับมาพบกันอีก เช่นเคยนะครับวันนี้เรา มาทดสอบ อยู่ในป่านะครับโดยใช้ อุปกรณ์เลื่อยนะครับ เลื่อยพกพา แคมปิ้งครับ แบบพับได้ครับราคาหลักร้อยครับผม ร้อยกว่าบาทครับผม เรามาดูสมรรถนะของเขาว่า เลื่อยตัวนี้นะครับ จะใช้ได้ดีขนาดไหนครับผม บรรจุมาในกล่องประมาณนี้นะครับ เลื่อยตัวนี้จะบรรจุมาในกล่อง ประมาณนี้ครับผมสี ม่วงม่วงส้มส้ม นี่คือ ในกล่องก็จะมีบอกไว้ว่า ใบมีดทำจากเหล็กกล้านะครับผม เอส เค ไฟว์ ขนาดของใบมีดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ และระยะห่างของใบมีดอยู่ที่ สามจุดหก มิล ก็จะมาแบบนี้ครับ Made in จีน China นี่ครับ ก่อนที่ยังไม่กลางนะครับก็มีระยะ ขนาดเขาบอกว่าประมาณ สิบนิ้ว สิบนิ้วนะครับ เทียบดูประมาณสัก หนึ่งคืบกับอีกนิดๆเวลากางออกแล้วนะครับ ก็จะมี ความยาวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบนิ้วครับ จาก ด้ามมีดจน จากด้ามเลื่อยนะครับ จนถึงปลายเลื่อย มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบนิ้ว คือมันจะมีตัวล็อกครับผม ตัวล็อกนั้นที่นี้ก็คือ เวลาเราจะเก็บเราจะ มันจะไม่ล็อกไปไหน เวลาเราจะพับเราก็กด นี่นะครับ กดเก็บ มีที่ เก็บเข้าไปในช่องแบบนี้ เวลาเราจะใช้ก็ มันจะล็อกดังแป๊กพอดีนะครับผมนี่ จับถนัดมือครับอันนี้ก็คือ จะเป็นมือจับ กันลื่นนะครับเป็นสักๆเหมาะมือถนัดมือครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา องศาขนาดไหนนะครับการเลื่อย แต่ตามธรรมชาติปกติแล้วก็ ดึงมาแค่ล็อกครับผมเช่น นี่ดึงมาแค่ล็อก หรืออาจจะเอาปรับองศาแบบนี้ก็ได้ครับ กรณีที่มันเหินแบบนี้ แต่แบบนี้คนว่ามันไม่ถนัดนะครับ เอาแค่ดึงมาแค่ล็อก ดึงมาแค่ล็อกพอ นี่ครับใบมีด ประมาณ การกินของใบเลื่อย จะเป็นประมาณตอนที่เราดึงกลับนะครับตอนที่เราดึงมา กรณีที่ ใบเลื่อยหัก ก็สามารถเปลี่ยนเฉพาะ ใบเลื่อยได้ก็ใช้ไขควงหมุนตัวนี้ออก แล้วก็ซื้อใบ มาเปลี่ยนนะครับนี่ เปลี่ยนเฉพาะใบ ส่วนตัวนี้ถ้าไม่ถ้าไม่แตกไม่หักก็ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ที่ราคาไม่ถึงสองร้อยบาทครับร้อยกว่าบาท เราไปทดสอบ เลื่อยกันดูครับเวลาเราเข้าป่า บางทีบางอย่างดีกว่ามีดครับเพราะมีดมันใช้ การฟันกระแทกบางอย่าง ใช้เลื่อยดีที่สุดครับเช่น เลื่อยฟืน เลื่อยเป็นท่อนเล็กๆเล็กๆขนาด หนึ่งฟุตหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตเพื่อเอามาก่อไฟครับผม ไปทดสอบกันครับ อันนี้เป็นไม้ที่ตายแล้วนะครับต้นต้นนี้ต้นตายไปแล้ว ถ้าแตก ผมจะทดสอบตรงตอตัวนี้นะครับ นี่ครับดึง เลื่อยจะกินตอนเข้าตอนต้องดึงหาตัวครับ เห็นไหมครับ ดึงไม่กี่ทีนะครับผม สามารถตัดขาดได้ง่าย นี่ก็ประมาณสัก หน้ากว้างสองนิ้วครับ ดึงไม่ถึงห้าทีสิบทีขาดแล้วครับ ดูอีกรอบนะครับ ขาดครับ คราวนี้ผมจะมาทดลองตัด ตรงที่มีใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณห้านิ้ว นี่ เนื่องจากว่าไม้หนีบครับ หน้า หน้าใหญ่มากครับเห็นไหมครับ ประมาณ ลองวัดดูไหมครับผมว่าหน้ากว้างขนาดไหนครับ ประมาณฝ่ามือ ตัด ไม่ถึง สองนาทีขาดครับ นี่เลย เหมาะครับผม บางทีเราเอาไปตัด ตัดฟืนนะครับ เป็นไม้ที่ตายแล้วในป่านะครับเราก็เอามาตัดเป็นทำฟืนก่อไฟ ก็จะประมาณนี้ครับผม เหมาะแก่การพกพาเข้าไปในป่า เดินป่าตั้งแคมป์ครับ ในราคางบหลักร้อยครับผม